สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ มาตามผลออกนะครับวันที่ 4 เดือน 12 พ.ศ. 2567 นะครับกับแนวทาง ลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับแนวทางใหม่นะครับ ลาวทีวีนะครับผลออก 65343 นะครับ65343ก็นำชุดวินไปวินนะครับก็เข้าทั้ง 2 ตัวเนาะนะครับ เข้า 4334 นะครับแล้วก็ 3553 นะครับชุดวินผมไม่มี 6 เนาะ นะครับก็เข้าแค่ 2 ตัวนะครับบนล่างนะครับ53 กับ 43 นะครับ ส่วนเด่นวิ่งโลดนะครับผมเน้นในที่ 1 ไม่มาเนาะมาที่ตัวที่ไม่ได้เน้นคือเลข 3 นะครับ ส่วนตัวเจาะ ผมก็จับไปตัวเดียวคือ 37 มันออก 43 เนาะ ตัวเจาะไม่หมดนะครับคือเจาะไม่เข้า ผมเจาะแค่ 4 กับ 7 นะครับ แต่เจาะทั้งหมดมันก็จะเป็น14 17 18 15นะครับตัด 5 ออก ก็จะเป็น14 17 18 34 37 38ก็ยังไม่เข้านะครับ ส่วน 3 ตัวมาเข้าตัวนี้ใกล้เคียงตัวที่ผิดตัวเดียวนะครับผิดเลข 7 เนาะ3 ตัว ครับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ก็ จุดวินแล้วก็มา 2 ตัวเนาะแต่ว่า ไปอยู่ข้างหน้า นะครับไม่มีเลข 1นะครับก็ถือว่า HD หลุดนะครับ ออก 98 98 มาด้วยกันตัวประกบนะครับไม่มีเลข 1ก็ถือว่าหลุดนะครับแนวทาง ครับ กลับไปกันต่อลาว HD น่าจะหลุด 2 วันแล้วเนาะนะครับน่าจะหลุด 2 วันแล้วนะครับพรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะเข้า พรุ่งนี้ก็ได้เลขตัวเดิมนะครับแต่ตัวเจาะไม่เหมือนเดิมนะครับเลขเด่นตัวเดิมนะครับ ก็ไปที่ลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ก็ ออก23685 23685เนาะก็ถือว่าไข่นำไปวินวันนี้นะครับชุดวินเข้า3ตัวนะครับ มี3มี2มี6นะครับ มี5แต่ไม่มี8นะครับ ส่วน8ผมเอามาจับนอกรอบอยู่ตรงนี้นะครับคือ8นอกชุดวินแต่ว่าไม่ได้จับ8 8 5เนาะจับ8 2นะครับ ส่วนตัวเน้นนะครับก็เน้นในที่3ไก่นำ3ไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวเจาะผมเจาะให้ทั้งหมด เน้นๆ4ชุดก็คือ3 4 3 6 3 5แล้วก็37นะครับ ส่วน28กับ29เป็นตัวกันนะครับก็เข้าที่ตัวติ๊กไว้เห็นไหมครับผมติ๊กให้35กับ36เข้า36นะครับ ก็เสียดาย2ตัวผมจับที่4เลข4ไม่มาเนาะมาเลข2 2 3 6ครับก็ถือว่าเข้าตัวเจาะนะครับ ชุดบินก็เข้าทีวีบนล่างนะครับส่วน HD หลุดลาวสตาร์ก็เข้าชุดวิน2ตัวบน แล้วก็3ตัว แล้วก็2ตัวเจาะนะครับ36นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับวันที่5นะครับ วันที่5เดือน12นะครับพ.ศ. 2567ก็มาดูลาวทีวีกันก่อนเนาะ ลาวทีวีวันนี้ได้2กับ3นะครับแนวทาง กับดูจุดบินก่อนนะครับ238906นะครับ238906เลขเด่นได้2กับ3วันนี้ผมเน้นให้ที่ เลข3นะครับ ก็จับให้ทั้ง2ตัวนะครับทั้ง2ทั้ง3แต่ว่าผมเน้นในที่เลข3นะครับ ก็เริ่มจากเลข2ก่อนเนาะ จับที่ 28 29 20 38 39แล้วก็30กับตัวที่ผมเน้นให้ก็มีอยู่แค่2ชุดนะครับ2 8กับ9นะครับ ก็4ชุดที่เน้นๆนะครับ ถามว่าวันนี้ผมชอบชุดไหนนะครับวันนี้ผมชอบ ติดเลข ชุดวันนี้ติดเลข 8นะครับก็มีอยู่2ชุดติดเลข8 28กับ38นะครับ <coughs> ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้2ชุด2ชุดก็จะเป็น738นะครับแล้วก็ ตัวกันนะครับ386นะครับ2ชุดนะครับ3ตัว หรือท่านใดต้องการก็สามารถบินเอาใน นะครับก็เอาในชุดวินเลยนะครับตัวว่าใครวินนะครับบนล่างนะครับ ส่วนใครรูดก็เลขเด่น2 3นะครับตัวเจาะก็ เน้นให้4ชุดนะครับส่วน2 0กับ3 0นี่ก็เป็นตัวกันนะครับก็อยู่ในชุดวินแหละครับแต่ว่าไม่ได้เน้นให้นะครับ เน้นให้4ชุดนี้นะครับ ก็ไปกันต่อที่ลาว HD ลาว HD ก็หลุดมา2วันแล้วเนาะ ลาว HD วันนี้ก็เลขเด่นนะครับ254631 254631เลขเด่นได้ตัวเดิมนะครับ ได้2กับ5 ได้2กับ5ก็จับให้4ชุดเหมือนกันนะครับก็จะเป็น2 4 2 5ส่วน5ก็จะเป็น5 6ส่วนตัวนี้นอกวินนะครับ5 7ส่วนตัวกันผมให้ที่2 2 6นะครับในวิน26กับ58 58ก็นอกวินนะครับ57 58นะครับไม่ได้อยู่ในวิน ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้ที่256แล้วก็631 631อยู่ข้างหลังนะครับ2ชุด นี่ผมเน้นในที่ เลข5นะครับ ใครชอบเลข2จับที่เลข2ใครชอบที่เลข5จับเลข5นะครับ ซึ่ง2ก็อยู่ในชุดวินทั้งหมดนะครับ แต่ผมจับตัวรองนะครับก็จะเป็น2ชุดนี้นะครับ4ชุดนี้นะครับ56กับ57 56อยู่ในวินนะครับ57นอกนะครับส่วน58นอกวินนะครับ เพราะว่าปล่อยวินนะครับบางทีเขาอาจจะหลบวินนะครับ ไปต่อที่ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ชุดวิน69 0 1 2 8ส่วนเลขเด่น ได้6กับ9นะครับ ก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับสำหรับแนวทางนะครับ พอจับเลขเยอะนะครับ6ชุดก็มองดูมัน เยอะไปเนาะนะครับก็เน้นเอาตัวที่ผมขีดเส้นแดงก็ได้นะครับ แล้วก็ผมจับให้ทั้ง2ตัวเลยนะครับจับ2จับ3จับ2จับ5นะครับส่วนตัวที่ผมได้ขีดเส้นแดงนะครับก็ถือว่า เป็นตัวกันนะครับหรือว่าท่านจะนำไปใช้ด้วยก็ได้เนาะนะครับ ส่วน69ลาวสตาร์นะครับ ให้6ชุดนะครับ ผมที่ปากกาผิด ก็จับให้6ชุดนะครับก็จะเป็น60 61 90 91ส่วนตัวที่ผมจะกัน ไม่มีในชุดไม่มีอยู่ในชุดวินตัวหนึ่งนะครับ24คือ24ไม่มีในชุดวินแล้วก็28 28มีนะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวจับให้ที่961 829นะครับ829มี29ก็ต้องกัน26อีกตัวหนึ่งนะครับ3ตัวกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันนะครับ826อันนี้ระวังเลขเบิ้ล99นะครับ เลขเบิ้ล99หรือว่า96มาด้วยกันนะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นในที่เลข6จะเป็น60นะครับ2ชุดนี้นะครับ <coughs> ลาวสตาร์นะครับ ก็เน้นให้4นะครับแต่ว่าตัวที่ติดเลข6นะครับก็คือชุดนี้นะครับ 4.2 4 กับ 28 เป็นตัวกันนะครับก็ระวังเลขเบิ้ล99นะครับ ส่วน3ตัว ผมชอบตัวนี้นะอันนี้ นะครับ961ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ ผมก็ลืมติ๊กเนาะ HD นะครับ HD ก็ตัวที่น่าเล่นที่สุด ก็มี2ชุดเนาะ ติ๊กนี่ก็มีชุด56กับ25นะครับ56กับ25นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 5 เดือน 12 นะครับพ.ศ. 2567 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ